สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดก้อยโพสต์ซึ้งถึงตูนบอดี้สแลมแฟนๆยังคงส่งกำลังใจให้ตลอดสำหรับนักร้องหนุ่มตูนบอดี้สแลมหลังต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทส่งผลให้แขนบริเวณด้านซ้ายรู้สึกชาและนิ้วมือบางส่วนมีอาการอ่อนแรงกว่าปกติซึ่งก้อยก็ได้ออกมาโพสต์ซึ้งถึงสามีว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ในแบบภรรยาจริงๆอยากให้รู้ว่าหนูมีความสุขที่ได้ดูแลพี่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแต่ไม่อยากให้เป็นที่โรงพยาบาลเลยเอ้าสู้กันต่อไปเป็นกำลังใจให้พี่ตูนนะฮึบฮึบงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆพี่น้องคนบันเทิงไม่ว่าจะเป็นใบเตยท็อปดารณีนุชคริสหอวังและพุทธพุทธิชัยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเลยว่าฮึบฮึบพี่ตูนดีวันดีคืนแน่ๆมีพี่ก้อยเป็นกำลังใจข้างๆแบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากำลังใจให้ทั้งคู่ค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสู้ๆพี่ก้อยพี่ตูนส่วนแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่สนั่นเลยว่าส่งกำลังใจไปให้พี่ทั้งสองคนนะคะพี่ตูนแข็งแรงไวๆนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอส่งกำลังใจให้พี่ตูนหายไวๆนะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสู้ๆทั้งคนป่วยและคนดูแลนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะหายไวๆนะคะพี่ตูนซึ่งทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอให้พี่ตูนหายไวๆนะคะและขอเป็นกำลังใจให้คุณก้อยด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ